ขบวนสินค้า 725 นะครับ เคลื่อนขบวนออกจากชุมทางหนองปลาดุกมาแล้วนะครับ หลังจากที่หลีกให้กับขบวน 352 355 352 แล้วก็ 356 นะครับ ตอนนี้ขบวนสินค้า 725 นะครับ กำลังลอดสะพานยกระดับสายนครปฐมกาญจนบุรีมาแล้วนะครับ ขบวน 725 นะครับ หัวตะเข้ บางซื่อ โกสินารายณ์ ท่าเรือน้อย ท่าม่วงนะครับ ผ่านลอดสะพานเกือกม้านะครับ บริเวณชุมชนบ้านดงยางนะครับ เดี๋ยวขบวน 725 นะครับ สินค้า 725 จะเลี้ยวขวานะครับ จะแยกขวา บริเวณหลังวัดดอนตูมนะครับ เข้าทางรถไฟสายกาญจนบุรีนะครับ ขบวนนี้ไปทางที่ท่าม่วงนะครับ วันนี้อากาศเย็นสบายมากเลยครับ เช้าวันเสาร์ ตอนนี้เลี้ยวโค้งแล้วนะครับ ออกแยกจากทางประธานออกไปแล้วนะครับ ขบวนนี้แยกจากทางประธานตั้งแต่ ประแจหมายเลข 10 นะครับ ย่านชุมทางหนองปลาดุกนะครับ แล้วก็มาเลี้ยวขวา หลังวัดดอนตูมนะครับ ออกจากทางสายหลักสายใต้เลยนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่ง กันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หนองปลาดุกชาแนลครับ